สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนลก็จะมาจัดชุดเหรียญเพื่อแบ่งปันให้กับนักสะสมคนชอบเหรียญ ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนลเป็นกำลังใจให้ทางช่องมาโดยตลอด ก่อนที่จะไปพบกับ เหรียญที่จัดชุด แบ่งปันในวันนี้ในคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องจะมีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาดูเหรียญที่ทางช่องจัดชุด ในวันนี้ มีเหรียญอะไรบ้างมีกี่ชุดมีกี่เหรียญ นะครับ มีจำนวน10เหรียญนะครับ มีจำนวน10เหรียญในชุดนี้ มีเหรียญอะไรบ้าง เหรียญมีเรือ ปี51เหรียญมีเรือปี49เหรียญเนื้อเกิน เหรียญเนื้อเกินปี40พบเจอยากสำหรับปี40มีเรือเนื้อเกินนะครับ ก็เหรียญมีเรือปี49 2ลำลำใหญ่ปี50 1ลำเนื้อเกิน นะครับ ในชุดนี้ มี4เหรียญแล้วก็มีเหรียญอะไรอีก มีเหรียญปี42มีเหรียญปี42 2เหรียญ มีเหรียญปี53มีเหรียญปี53 2เหรียญ มีเหรียญปี41มีเหรียญปี41 2เหรียญ รวมทั้งหมด จะมีอยู่10เหรียญ1ชุด นะครับ ปี 41 2 เหรียญ ปี 42 2 เหรียญ ปี 53 2 เหรียญ มีเรือ 3 เหรียญ เนื้อเกิน 1 เหรียญนะครับ รวมเป็น 10 เหรียญนะครับ 10 เหรียญ 1 ชุด แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนักสะสม ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคมชาแนล ในราคา 689 บาท นะครับ 689 บาท ใครสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เรามีเบอร์ไลน์ให้นะครับ เบอร์ไลน์ 082 669 1762 นะครับ พูดคุยกันทางไลน์ นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา ใครไม่สนใจไม่ชอบ นะครับ ก็ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ เราทำคลิปจัดชุด ให้คนที่ชอบคนที่สนใจเท่านั้น ส่วน FC ที่ ยังไม่สนใจนะครับ ก็ ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ